ในการทำถั่วกรอบแก้วนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือมีถั่วเนี่ยนะคะ ถั่วเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะคะ ที่ติดเปลือกนะคะ เป็นยี่ห้อไร่ทิพย์หรืออะไรก็ได้นะคะ อันนี้ฟ้าใช้ครึ่งกิโลนะคะ
แล้วก็มีงาขาวสองช้อนโต๊ะแบบไม่ต้องคั่วนะคะ
แล้วก็ ผงไมโลนะคะ ผงไมโลสักหนึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ แล้วแต่มากน้อยก็หนึ่งช้อนชาสองช้อนชาแล้วแต่เรานะคะ แล้วแล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะห้าร้อย ห้าร้อยกรัมนะคะ ก็คือ เอ่อถ้าใครไปทำนะคะ ก็จะได้ไม่สับสนนะคะ ก็เป็นถั่วห้าร้อยกรัมน้ำเปล่าห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วก็อันนี้น้ำตาลทรายห้า ห้าร้อยกรัมนะคะ ก็คือครึ่งกิโลนะคะ อันดับแรกเราก็ เติมน้ำไปก่อนเลยค่ะ แล้วนี้เราก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ไปเลยค่ะ ใส่ผงไมโลก็ได้นะคะ หรือจะใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ไม่เป็นไรนะคะ แต่คือมันเหมือนเป็นการเพิ่มสีสันของเขาอะค่ะ นี่เราต้องเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ช่วงนี้เราก็เติมถั่วเอ้ย ใส่ถั่วไปเลยค่ะ โอ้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  เบาๆมือนะคะ เออเปลือกมันจะได้ไม่หลุดเนาะ เราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ไปเลยนะคะ ใช้ไฟเอ่อต้มไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เพราะไม่งั้นนะคะ ถ้าเรารีบถั่วด้านในจะไม่สุกนะคะ เราจะคนๆแค่เบามือไม่งั้นเดี๋ยวเปลือกเขาจะหลุดเนาะ ช่วงนี้เรายังไม่ไม่ยังไม่คนมากนะคะ เราจะมาคนตอนที่แบบว่าที่เขาแบบเขาเรียกอะไรเป็นผลึกแล้วอะค่ะ อันนั้นเราค่อยมามาคนบ่อยๆ อันนี้ก็ตั้งตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเดือด ทำถั่วกรอบแก้วนี่เราจะไม่ใจร้อนนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราใจร้อนนะคะ ด้านในถั่วนะ มันจะดิบนะคะ จะไม่สุกนะ แล้วก็เป็นไฟที่สม่ำเสมอนะคะ ค่อยๆคนนะคะ คนเบาๆนะคะ เปลือกเขาจะได้ไม่หลุดนะคะ เขาอันนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าคนแรงเนาะไอ้เปลือกถั่วเขาจะหลุดค่ะ ต้มไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็คนเบาๆนะคะ คนเบาๆ เพราะไม่งั้นเปลือกเปลือกเขาจะหลุดนะคะ ใครมีกระทะเทฟลอนมีกระทะอะไรใช้ทำได้หมดนะ ปล่อยเขาไปเลยนะคะให้แบบว่าเขาเป็นอ่าอันนี้จะเขาจะใช้เวลาเป็นเป็นชั่วโมงเลยนะในการทำถั่วกรอบแก้วนะคะ ความหวานน้อยก็ลดน้ำตาลได้แต่ถ้าใส่น้ำตาลน้อยไปนะคะเดี๋ยวน้ำตาลก็จะไม่เกาะอีกแล้วแหละก็จะเกาะน้อยนะคะ ต้มเข้าไปเรื่อยๆเลยนะคะต้มไปเรื่อยเดี๋ยวน้ำน้ำก็จะแห้งไปเองนะคะ ค่อยๆไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเราใจร้อนเนาะถั่วด้านในจะไม่สุกนะคะทำไปเรื่อยๆวิธีนี้นะคะสามารถทำขายได้เลยนะคะ ใช้ไฟกลางสม่ำเสมอนะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะช่วงนี้ก็คือยังไม่ต้องคนมากไม่งั้นเดี๋ยวเปลือกมันจะหลุดนะคะ ช่วงนี้เป็นเม็ดทรายแล้วนะคะทีนี้ห้ามหยุดเลยนะ ทีนี้คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทีนี้เราปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้แล้วนะคะต้องคนไปเรื่อยๆเลย คนจากล่างขึ้นบนไปเลยนะคะไม่งั้นอืม จะไหม้นะคะ น้ำตาลก็เริ่มเป็นตึก ผลึกแล้วนะคะ นี่เราก็เอา ไฟหรือปิดไฟไปเลยก็ได้ค่ะ ก็ต้องไฟอ่อนนะคะแล้วก็ไปเรื่อยๆเลยนะคะไฟอ่อน ช่วงนี้เบาไฟเลยนะคะพอตกผลึกแล้วนะคะเบาไฟคนไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็ เดี๋ยวเติมเกลือนะคะ นี่ฟ้าจะใช้เกลือประมาณ เอ่อครึ่งช้อนชานะคะ แค่ว่าตัดความหวานนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้มันเดี๋ยวเขาจะออกมาเป็นคาราเมลนะคะพอช่วงที่เป็นคาราเมลเดี๋ยวเราก็เติมงาขาวได้นะคะ ทำให้เป็นคาราเมลไปเลยนะคะผัดไปเรื่อยๆนะคะผัดไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะคะไม่งั้นมันจะไหม้นะคะผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทำให้เป็นคาราเมลเลยนะคะ แล้วมันจะเป็นสีสวยนะพอพอเป็นคาราเมลแล้วเดี๋ยวเราถึงจะมาโรยงานะคะ ผัดเออคั่วไปเรื่อยอย่าหยุดเลยนะคะอย่าหยุดนะคะให้เป็นคาราเมลเลยนะคะให้เป็นคาราเมลให้หมดเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะให้มันเป็นคาราเมลนะคะแล้วมันจะสวยเลยค่ะ ต้องค่อยๆทำไปนะคะช่วงนี้ห้ามหยุดเลยนะไม่งั้นน้ำตาลจะไหม้นะคะพอเวลาไหม้ปุ๊บเนี่ยรสชาติมันเสียรสชาติเนาะ พอผัดไปเรื่อยๆความเอ่อความร้อนจะออกนะคะแล้วมันก็จะเป็นคาราเมลนะนะคะตอนนี้รอคาราเมลอยู่นะคะ ช่วงแรกที่เราทำตอนแรกอันนั้นคือเราไม่ต้องคอยคนนะแต่พอพอที่เขาตกผลึกมาแล้วเนี่ยเราต้องรีบคอยคนนะคะ ปรับไฟขึ้นมานะคะปรับไฟขึ้นมาถ้าเป็นเตาแก๊สเนี่ยเราสามารถปรับได้เนาะทีนี้ของฟ้าเป็นเตาไฟฟ้าต้องคอยดูจังหวะไฟเอานะคะ ต้องคอยปรับไฟนะคะไม่งั้นไหม้นะคะ เริ่มเป็นคาราเมลแล้วนะคะ ช่วงนี้ห้ามหยุดมือเลยนะคะห้ามหยุดมือเลยนะ พอเป็นคาราเมลแล้วนะคะใส่งาขาวไปเลยค่ะใส่งาขาวไว้ทั่วเลย คนไปเลยค่ะคนไปเรื่อยๆงาขาวก็จะเกาะนะคะ ก็จะเกาะเม็ดให้ทั่วนะคะให้ทั่ว เห็นไหมคะตอนนี้ก็สีสีสวยแล้วเห็นไหมคะคาราเมลเกาะแล้วเหมือนที่ขายเลยเห็นไหมคะแล้วก็ได้ ถั่วกรอบแก้วแล้ว โอเคค่ะนี่ฟ้าก็ปิดเตานะคะฟ้าก็ปิดเตา เสร็จแล้ว เราก็ ปล่อยให้เขาเย็นนะคะก็เอาใส่ถาดเลยแล้วพอเย็นแล้วเราก็สามารถใส่กระปุกได้เลยนะคะ ใส่กระปุกเก็บไว้กินได้ เห็นไหมคะเราก็ได้ถั่วกรอบแก้วแล้วอันนี้ก็ได้ถั่วกรอบแก้วแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ปล่อยไว้ให้เย็นนะคะแล้วก็สามารถเก็บแบบว่ากินเล่นเป็นเดือนๆเลยนะคะแล้วเราก็รอให้เย็นเดี๋ยวก็เขาก็จะกรอบเลยนะคะแล้วเราก็เก็บใส่กระปุกไว้นะคะ